สวัสดีครับเพื่อนๆครับเรายังอยู่ในโหมดของเหรียญ10 บาทที่ระลึกนะครับรัชกาลที่ 9 นะ ใครยังไม่ได้เป็นสมาชิกใครยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กันมา จะได้เผยแผ่ความรู้เผยแผ่ข้อมูลดีๆให้กับเพื่อนๆได้รู้จักได้เห็นได้รู้กันได้ดูกัน นะ เมื่อ EP ที่แล้วนะครับเรายังติดกันอยู่ว่าเราคุยกันในเรื่อง วงการพระเครื่องเนี่ยผมอยากจะให้ทำความเข้าใจสำหรับนะฮะ คนที่เข้ามา ที่ต้องการสะสมที่ต้องการที่จะสร้างเป็นอาชีพ หารายได้เลี้ยงครอบครัวได้เนี่ยให้เข้าใจ วันนี้มันมีหลายพื้นที่เวลาเราเข้าไปแต่ละกลุ่มแต่ละ นะในกลุ่มของใครของมันเนี่ยก็พยายามนะบางกลุ่มก็ดูแคลนว่าไอ้กลุ่มเซียนห้างอย่างง้นไม่ดีไอ้กลุ่มนี้ว่าไอ้อย่างง้นอย่างนี้อย่างนี้ไม่ดีก็มีการคอมเมนต์ข้อมูลข่าวสารกับไอ้ข้อมูลต่างๆกันแสดงความคิดเห็นเข้าไปมากมายหลายอย่างเลยอ่านไปแล้วก็ บางอย่างมันเรายังเข้าใจอะไรผิดกันหรือไม่ นะ วันนี้เรามาพูดถึงสมาคม เพื่อนๆจะเห็นว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องมี จุดศูนย์กลาง เพื่อนเข้าใจไหม มันจะต้องมีหน่วยงานหรือว่าจุดศูนย์กลางที่มันสามารถที่จะ สร้าง องค์ความรู้ให้กับพี่น้องประชาชนหรือนักสะสมให้เข้าใจได้อย่างถูกต้องให้มีการซื้อการขายให้อย่างถูกต้อง และเป็นที่เปิดเผย เพื่อนเข้าใจไหม สิ่งสำคัญหนึ่งแหละก็คือชมรมพระบูชา สมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยที่อยู่ในห้างพันทิพย์เนี่ย ผมไม่ได้มายกยอบุคคลเหล่านั้นแต่ผมต้องการสื่อให้เพื่อนๆได้รู้ว่าการที่เรามีสมาคมการที่เรามีองค์กรกลางอย่างเงี้ยองค์กรที่มันเป็นผู้ที่จะมาดูแลในระบบ การซื้อการขายการจัดประกวดพระการสะสมพระเนี่ยอย่างชัดเจนเนี่ย นะ เราควรไป นะ ให้ความสำคัญนะคะให้ความรู้สึกที่มันเป็นในหนึ่งแนวเดียวกัน บางคนดูแคลนเซียนห้างอย่างโน้นอย่างนี้อย่างโน้นผมบอกเลยว่า มันทุกอย่างอ่ะมันเป็นหน่วยงานที่ใหญ่มันเป็นพื้นที่ที่กว้าง มันอาจจะมีบ้างอะครับว่า นะ คุณไปเจอใครอ่ะผมว่าคนที่เป็นระดับผู้บริหาร หรือเป็นเซียนพระใหญ่ๆเนี่ยที่ท่านดูกันอยู่ทำกันอยู่เนี่ยที่นั่งซื้อนั่งขายนั่ง นะ สร้างข้อมูลให้กับประชาชนได้รู้กันเนี่ยผมว่าท่านเหล่านั้นเนี่ยนะเป็นผู้ที่มี ความชำนาญความเชี่ยวชาญเป็นบุคคลที่แบบว่าเฮ้ยวันวันหนึ่งไม่ได้บอกว่าอยู่ๆวันหนึ่งเขาจะได้เป็นเซียนพระหรือวันหนึ่งเขาจะได้เป็นผู้ที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ย นะ พวกนี้มันไม่ได้มาง่ายๆเพื่อนๆและสมาคมเนี่ยก่อนจะตั้งเขาก็ต้องมีการจดทะเบียนเขาจะต้องมีการนะครับ นะไปขอพระบรมราชานุญาตจัดตั้งไม่ใช่อยากตั้งก็ตั้งอยากทำก็ทำเหมือนกลุ่มบางกลุ่มเหมือนอะไรที่แบบว่าโอ้โหตรวจสอบวิทยาศาสตร์มั่งตรวจสอบสแกนโลหะตรวจสอบแม้กล้อง 1000x 10,000x ที่ผมเคยพูดเนี่ยผมไม่รู้นะมีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์ที่ดูบางคนก็พูดถูกอ่ะ 10x กล้อง 10x หรือตาเปล่า 10x นะ อะไรอ่ะ 1000x หรือไม่หลายหลายพัน x อ่ะ ถ้าส่องพระเก๊มันก็เก๊อยู่ดีอะครับ <laughs> ไม่ต้องไปทำอะไรหรอก นะ คุณจะมี 1000x หรือวิทยาศาสตร์มาตรวจถ้าตรวจพระเก๊มันก็เก๊อยู่ดีนะครับนอกจากคุณมโนกันเองอ่ะคิดกันเองว่ามันเป็นของแท้ พอบอกว่าตัวเองแท้แต่ไปขายคนอื่นเขาไม่ได้อ่ะแท้มันก็ต้องซื้อกันได้ดิ ถูกไหม คืออย่าคิดเข้าข้างตัวเองเลยนะทุกวันนี้มันเข้าข้างตัวเองเกินไปไงอวดเก่งอวดรู้กันเกินไป ทั้งๆที่บุคคลที่เข้าไปขายของในห้างเนี่ยนะขึ้นห้างเนี่ย ที่มีอยู่มีสมาคมมีอะไรอยู่เนี่ย เขาลงทุนนะครับ เขาเสียค่าเช่านะครับ ทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่ายหมดอ่ะทำไมเขาอยู่ได้ทำไมเขาซื้อได้แพงๆอ่ะ ไอ้คนฝั่งหนึ่งก็บอกว่าโอ้โหมันต้องหัวกันมันต้องแบบนะรวมหัวกันรวมกลุ่มกัน การรวมกลุ่มกันนะมันถูก การคิดไปในแนวเดียวกันการดูพระไปในแนวเดียวกันอันนี้แท้ก็แท้มาตรฐานซื้อขายได้กันทั่วโลก นี่คือข้อเท็จจริงไง หรือจะบอกว่าแท้แท้แค่กลุ่มกูแล้วไปขายคนอื่นไม่ได้มันคืออะไรอ่ะลองคิดกลับกันเลย นะครับนี่คือข้อมูลที่อยากจะบอกเพื่อนๆนะครับ อย่าดูแคลนกันดิผมเห็นแล้วโอ้โหเวลาพูดก็บอกว่าทางนี้ไอ้สายห้างแม่งโง่มั่งสายห้างไม่ได้เรียนไม่เกี่ยวเลยครับอ่ะโอเคเดี๋ยวค่อยมาคุยกันต่อ นะการว่ากัน เพื่อนๆดูเหรียญนี้กัน เหรียญนี้ก็สวยเป็นรัชกาลที่5กับ9ไหมผมนึกว่าเวลามีพระบรมฉายาลักษณ์สองพระองค์ขึ้นมาเนี่ยมันแหมมัน น่าภูมิใจนะมันน่าปลื้มใจอะนะครับได้เห็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่านอันนี้ในครบรอบ100 ปีนะครับกรมพระธรรมนูญ กรมพระธรรมนูญก็น่าจะเกี่ยวกับทหารนะเมื่อไรเกี่ยวกับทหารเพื่อนๆก็จะนะธรรมนูญน่าจะเป็นเกี่ยวกับศาลทหารพวกนี้นะนี่ครบ100 ปีดูสิตาช่างก็คือน่าจะเป็นเกี่ยวกับตุลาการอะไรแบบนี้ไหมพระองค์ท่านก็ทรงพระ ยศเต็มเลยนะสวยเห็นไหมครับเนี่ยคือสิ่งที่อยากจะให้เพื่อนๆได้เก็บได้รักษากันไว้นะครับโอเคเพื่อนๆ EP นี้เอาประมาณนี้เดี๋ยวเจอกัน EP หน้าสวัสดีครับ